สบายดีพี่น้องสบายดีตอนเช้าสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านพบพอกันที่เก่าพี่น้องช่องน้องพายุพบพอกันตอนเช้าเด้อจ้า ลงมาให้มานามาหัวมาสวนพี่น้องเอ้ย มื้อนี้กับแม่มี่กะ ได้รับข่าวดีแล้วเพื่อเอื้อยเพิ่นอุดหนุน หมักพริกพี่น้องเอ้ย หมักพริก หมักพริกแม่มี่ ก็บ่ได้หลายดอกแต่ว่า มันก็ ก็สิดกๆแน่พี่น้องนะ ดกเติบ ได้หลายปานใด กระดกนำ เพราะว่ามันบ่อยากงามเพิ่นว่า มันล้าง เด้นะพี่น้อง หมักพริกเพิ่นก็ได้ประมาณสี่ห้าโลนี่แหละก็เลยสิลงมาเก็บซอย เอื้อยหั่นแหละเอื้อยอันอยู่ไต้หวันเพิ่นซื้อซอยไม่มี ว่าแต่เอ่ยปากหยังเพิ่นก็ซอยเนาะ สงสารเอ็นดูและสงสารมันก็เลยซอย ซอยไม่มี สิมาเก็บหมักพริกฮะนี่นะพี่น้อง นะ แดงหู สิมาเก็บหมักพริกซอยเพิ่น ได้ประมาณสี่ห้าโลนี่แหละ หากจะจะเขาเจ้าขายโลเท่าไรเขาก็ยังบ่ฮู้ ยังเคยได้ขาย หากช่วงนี้น่ะแพง หมักพริก อึด ของไผก็อึดมันก็สิแพงแน่ ก่อนอื่นก็ขอบคุณขอบคุณเด้อ เอื้อย ทางไต้หวันที่อุดหนุนแม่มี แล้วก็เพิ่นว่าผักบกแน่เพิ่นว่า มาเบิ่งผู้เก็บอยู่ผู้เดียวโอ้ เก็บอยู่ผู้เดียวพี่น้อย ได้จักโลแหละ
นี่
เก็บผู้เดียว
สวัสดีพี่น้อง
เครือหมักถั่วได้นี่หมักถั่วปี้หมักถั่วหยัง
มันบอกงามแล้วเครื่องมาถั่วหุบหมดเลย
อือ
อย่ามัน
หมักถั่วหยังถั่วปี้ถั่วปี้หรือถั่วหยัง
แล้วก็จะปลูก ถั่วปี้เนี่ย
เนี่ยนี่พี่น้องหมักถั่วก็เอ็นหมักพริกแล้วก็ดินี่
แล้วก็จะปลูก แล้วก็อยากกิน
แล้วก็อยากปลูกแล้วก็อยากกิน
บอกงามแล้วเครื่องมาถั่ว
หมักพริกก็ เผ็ดเผ็ดพี่น้องเอ้ย หมากอันนี้มันนี่นะ ตอนเอื้อยเพิ่นโทรมานะมันคือสิแม่นว่าเสียงเสียงโหลดวุ่นวันวุ่นวันก็เลยก็บ่ค่อยได้ยินปานใด นั่นน่ะน้อยบางใหญ่นึงพี่น้องเอ้ย ว้าตัว คือ คือหมักถั่วหุบหมดแล้ว ใหญ่เอ้ยสวยอยู่
หวังนั่นน่ะคงบ่ได้ปลูกบ่บ่ถั่วใส่หวังนะมันละงามนะ
ขณะพี่น้อง สวยอยู่ ต้นนั้นมันบ่อยากงามเนาะ มันดินดากเลยพี่น้องมันบ่ได้มัน ก็บ่อยากงามปานใด
ดินเป็นดินนะ เป็นดินหิน
นี่ นั่นน่ะ ดกมันก็บ่งามปานใด เก็บมาพริกซอยไม่มี ปลาพายุกับมัน ไอ้เจย หมากพริกก็ได้ผู้ดีงาม สวยอยู่ บ่มีหมากแมงหมากหยังเลย หากต่างแต่ว่ามันบ่งามนี่ แต่เก่าโอ้ยหมากพริกอันนี้อุ้มทุ่มนี่บ่ปีปลูกปีที่แล้วก่อนนะ
ฝนบ่ตกใส่ได้เอาปุ๋ยใส่ฝนเป็นฝนบ่ดี
ฝนทิ้งช่วง ฝนมันถิ่มช่วงแล้วมันบ่อยากดี มันบ่อยากงาม
ปุ๋ยใส่มันก็บ่นั่นฝนบ่ตกมา
มันเลยล้างมันเห็ดให้ใกล้หมากพริกเป็นหมากพริกล้างซะ ยังยังไข่ได้ได้สำนี้นี่ หน่วยบักใหญ่บักใหญ่ เดี๋ยวนะหน่วยนะทั้งหลุมนะ พี่พี่พี่ พี่เดี๋ยวนะ หน่วยบักแดง เก็บเอา จากสีได้จากโลประมาณสี่ห้าโลนี่แหละขนาดก็ได้ ทางได้สีเต็มกระตาตัวนี้เลย จะหมดก็แรงแรงโอ้ย กับผักบกนำ ผักบกกะ ยอดบักใหญ่บักใหญ่ผู้ เพิ่นสั่งผักบกน้ำสิบมัดเห็นบ่ มันจะยอดบักใหญ่บักใหญ่หักสิให้ไม่มีเลือกเอางามงาม งามๆพัดซุมเฮาน่ะพัดพี่น้องเอ้ยโอ้ต้นอยู่ลุ่มเห็นก็งาม ยอดใหญ่บักใหญ่ ถ้าปลูกก็งาม โอ้ เขาเขาเจ้านะ ใกล้เหมาเลยหางแดงเลย เขาหวานหวานบ่เนี่ย ก็งัวเพิ่นก็เด็กงัวตัวนี้แหละตั้งห้องตลอด
ตัดหญ้าก็บ่แล้วจักเทื่อ
อันมักแตงน่ะก็เป็นข้างอะไรได้เห็ดข้างอะไรพี่น้องเอ้ย
อยากลักแล้วพระเจ้าก็บ่สำบายบ่ได้มาครัวมัน
ผู้เจ้าก็บ่สบาย ไข่แตกกระเพาะก็ขึ้น
บ่ได้มาครัวมันเลยอยากลัก
สิเต็มกระตาใหญ่เลยเด้นี่ สิเต็มกระตาใหญ่เลยเด้นี่ <coughs> อ่ะเก็บ ได้ สีงามเป็นอันนะโอ้คันแม่นงามช่วง นี้แห้งคัก เก็บน้ำหมวนคือยังนี่ ผู้ว่ามียังเงินหยาผู้ ยังแก่หยามา ผู้ แก่หยาใส่สุ่มมาผู้ แล้วล่ะพี่น้อง
เก็บมื้อนะก็ซ้ำนี่โลปลายสองโลเด้
จักสิได้จักโลก็รอลุ้นรอชมกันพี่น้องยังเสียไปติดยังสิเก็บผักบงอยู่
เก็บผักบุ้ง
อืม เก็บผักบง คันมันงามสำซุ่มอุ้มทุ่มก็สิไข่อยู่ดอก หัวชิงไข่ก็ลายเติบเลยได้พี่น้องเอ้ย ผักได้มัน งามแต่ในนี้ หัวชิงไข่ก็ดิ
มันเป็นน้ำดินได้แต่ดินนะป้าทำบริหารเลย
อืม เป็นน้ำดิน ป่านนี้สิเก็บผักบงพี่น้องเอ้ย ผักบงสิบมัด
เอามือกินไว้กินเลย ฮักเอาเมื่อใส่ตู้นี่
โอ้ยหักหยะ
บ่ให้เลือกฮัก
คันว่าอันนั้นเอา สิหักเอาผักบงมากิน น่ะกอบใหญ่ใหญ่ เอามีดตัดเอา ใช่ปุ๊มีดกระจุก ยังเกะอันยังอันแก่หยาอยู่ทางนั้นก็ดิ โอ้งัวก็ห้องงัวที่เห็นผู้เจ้าแล้วก็ห้อง โอ้ตลาดพายุหน่อยมาแล้วกิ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 อีก หากจะคล้องน่ะตื่นเลยได้
อันอัน
ช่องพ่อเมียเก็บผักบงพี่น้องบ้านนี่ หมักพริกเก็บแล้วแล้วหมักพริกกันห้วยได้หลายเติบได้พี่น้อง โอ้ โห หลายเติบหลายเติบอยู่ ประมาณหาโลหาโลกว่าๆผู้รู้จัก อันนี้นะบ่แม่นยังได้หมากผาย่ายได้นี่นะ ยาวเหยียดไปเลย หมากผายเพิ่น โห ยาวเหยียดผู้ผู้สุดเลย จักพี่ช่างพี่ยานะคันพายเนี่ยก็ดิ คันแม่นั้นคันแม่นเว้าได้ก็กูสิไปล้มแล้ว
บ่นี่ก็ยังขาดอันนี้มันบ่มีจะได้ตะกี้ว่าเอาอัน มันต้นมาปลูก
เนี่ย
บ่มีบ่มีแนวมันต้น
บ่มีแนวมันต้นบ่ สั่งพอมีลงน้ำไปเลย
แนวใดกินได้ปลูก
พอบ่ได้ซื้อ
โอ้บ่ได้ซื้อหมู
ยอดบักใหญ่บักใหญ่พี่น้องเอ้ย
เอาไปพัดน่ะแซ่บและกรอบ
มันกรอบดี
กูมักดอกว่า เอาน้ำหมักลวกกินกับแจ่ว
หมักไผ่หมักมันตัวนี้แน่อึมถุ่มอยู่นี่นะยอดบักใหญ่บักใหญ่นี่นะ เนี่ยตัวนี้อ้าว ยอดบักใหญ่บักใหญ่ ช่วงนั้น ช่วงยามดำนาแห้งบักใหญ่อันนั้นนะ
อืมฝนตกใหม่ๆ
ช่วงฝนตกใหม่ๆนะป๊าดโธ่จุดวจีเดียอยู่
ผักบุ้งมันก็หมักน้ำเด้
อืม
ฝนบ่ตกเท่ากัน
อืม
บ่ได้แผลเนี้ย
โอ้เป็นลำเป็นลำ
แม่นเขาบ่ได้เก็บดุ
อืม
ถ้าเราเก็บดุมันก็แตก
ป๊าดโธ่พี่น้องเอ้ย สะออนดิ
เนาะคืออะไรบางอย่างมาเลย
ผู้ป๊าดโธ่ยอดบักใหญ่บักใหญ่ เก็บคาเดียวเต็มกำ อันนี้มันก็แตกได้นี่ ยอดจุดจีเดีย มันจะกบนี่หัวซักลงนี่เสร็จ
นั่นแหละแต่เออมันมาลงทางน้ำอย่าตกน้ำเลยจังเลย ลอยน้ำบ่เป็นได้
มันเป็น มันเป็นผัก
หน่อยเป็นผักค่ะแหล้วแต่ว่ามัน
โอ้ยอย่าว่าอะไร
ใต้ใต้น้ำได้ ป๊าดถึงพี่น้อง ยอดใหญ่ดิ
เป็นผักก็จะว่าผักทำไรมันเลี้ยวบ่เห็น
นี่นะนี่ งามดิ
เอว
มี
ผักผักคือพายตัวนั้นนั่น
อืม
ไม่ได้มันเป็นผักน้ำมันบ่ถูกมันผักน้ำ
ไปเด้อพี่น้องเบิ่งให้เด้อพี่น้องเอ้ยตกน้ำนี่ก็
โอ้ เดี๋ยวแต่ไผแต่มันได้ เออ
สองคนนี่ก็จะยืนเลี้ยวเบิ่งแล้ว
ไว้ ตกน้ำกันแล้วแต่เธอแหละ ทางนี้ก็สิยิน บดจักแนวเลยแหละลอยน้อย ลอยน้ำบ่เป็น
ยืนเลี้ยวเบิ่งแล้วก็ยังว่า ลอยน้ำบ่เป็นได้
มันจะยอดบางใหญ่บางใหญ่พี่น้องเอ้ย โอ้ ลวกกินกับป่นกับแจ่วก็แซ่บผัด ส่วนมากเฮาน่ะเอาไปผัดเล็กน้อยมักกินผัด เฮิงๆจังได้ผัดเทื่อหนึ่ง
มันจังแซ่ เขาดูอะไรมันก็บ่แซ่
<laughs> ผัดดูหลายแล้วมันบ่แซ่บบ่
คือแกงหน่อไม้เลยเออแกงเลยแซ่
อืม สะออนเด้พี่น้องเอ้ย หากเอื้อยเพิ่นก็อุดหนุนตลอด คุณพี่เพิ่นอุดหนุนตลอด ซอยตลอด เด้โอ้โห แบบใหญ่ใหญ่
อืมก็บ่ได้ย่างนะปลานี่ก็ มันหมักคือปลา
เดี๋ยวไปเบิ่งหมักพริกเดี๋ยวสิได้จักโล ได้พอดีหกโล
นี่คือว่าสี่โตไปจังได๋
หกโลหน่อยๆฮะ
บ่ คือว่าสี่โต
จักได้อยู่ในกระตาใช่ไหม
เป็นแต่สาม
ได้หกโลกับผักบุ้งผักบุ้งนี่ก็สี่สิบมัด ไปตอกมามาครับเอาย่างมาลูก
มันบินไปแล้วไปยังอยู่
โอ้
งานไม่ทำสอนไม่ทำ
อันนี้ก็ กำลังอันมัดพี่น้องเอ้ย กำลัง กำลังมัด
ขอขอขอบคุณขอบคุณเอื้อยหลายๆเด้อที่อุดหนุนให้อยู่ดีมีแห้งความเจ็บได้ความไข่บ่มีเฮงปังๆหลับ
สวัสดีปะลุง
สาธุ
รวยเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การเงินและการงานเด้อ
สาธุ เพิ่นก็อุดหนุนตลอด ขนาดห้องแม่ย่าแม่มี่ก็ยังอุดหนุนยังซอย
แม่
เพิ่นก็ซอย
มัดลูก
ย่างบ่มีก็เลยสิเอาอันตอกมัดเอา
ดีแล้ว
เออเห็ดกำเป็นกำเป็นกำคือเขาเคยเห็ดนี่
ให้ลูกชายซอย เอื้อยอันเอื้อยหักอยู่อันเมกาแห่งเต็ก ป้านเราอะ ลูกชายอันกับหลานชายเนี่ยจะเป็น สูงจะแม่นนั่นนะเป็นบ่าวไว้แต่ตะกี้ยังน้อยๆเนี่ยแม่นอยู่
ใหญ่ไวเลย
ตะกี้ยังน้อยๆดี เดี๋ยวนี้โอ้ย ตะกี้เอิ้นอันนี้นะเอิ้นเตี้ยได้
อืมตะกี้เนี่ยเออเขาเอิ้นบักเตี้ย
บักเตี้ยเขาเอิ้นบักเตี้ยอันนี้นะบัดแล้วบัดสูงขลาดขลาดขึ้น มัดแล้วก็ตัดหัวมัน มัดแล้วก็ตัดหัว
หมูละเห็ดให้เป็นเพียง
อืม
เห็ดเป็นเพียงนี่นี่นี่
ได้ไหมครับผม
เราเจอแล้วแจกเขาไปให้พ่อ พ่อสีขาว ขอบคุณขอบคุณเอื้อยหลายๆเด้อให้ร่ำให้รวยกว่าเก่า ให้ถูกเงินเลขรางวัลที่หนึ่งเฮงๆปังๆ
โอ้ยบอกคือถึงเลขว่าที่หนึ่งบ่มีนะพันเราเขาจะมาบอกแท้ยังเอาบ่ได้
อืม
อันเขาจะบอกบอกว่า อันซื้อให้ซื้อเอาเลขนี่เลขกบกบสองไม้นั่น
ซื้อบ่เป็น
หักบ่เป็นบ่
เอาออกได้บ่ห้ามใบมันนะห้าม
มันบ่จังแนวซื้อว่าหมองเฮาบ่เคยถือเลขบ่เคยถือเลขเฮาบ่จังแนวซื้อ
ดิออกได้บ่เห็น เออ แม่น
เขาบอกมึงก็พันจนหมูมาบอกปันนะยังเอาบ่ได้
คนคนบ่แม่นนักเลข
อืม
ซื้อบ่เป็น บุญไผบุญมัน
ซื้อบ่เป็นจากนั้นซื้อจะสิซื้อเด็กหยัง
ยังบ่ทันได้กินข้าวได้พี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็เลย เก้าโมงเลย โอเคเฮาสิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อยอดวิวก็บ่ปังบ่เปิ้งฮักเฮาก็ จักสิเฮ็ดหยังเฮาก็ถ่ายไป เพื่อ อันเพื่อยอดวิว
เฮาก็พอแต่ได้เงินขายอันนี้แล้วจะได้เงินซื้อบัตรเติมเงินเงินเดือนปีละเทื่อก็บ่ได้
แม่น แม่นแม่นความ
ว่าหมอกมัน
ปีละเทื่อก็ยังบ่ได้ไม่มีนะ
ปีละเทื่อก็บ่ได้
เฮาน่ะหาสี่หาเดือนบ่เพิ่ก็บ่ได้ เด่นไปพี่น้องเอ้ย ใครก็อยู่ซื่อๆ คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้าสบายด
สวัสีดี